สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะวันนี้จะมาออกแบบทรงผมทรงอะไรก็ไม่รู้ลูกค้าชื่อคุณอะไรครับเนี่ย
สังวาน
คุณสังวานมาจากที่ไหนครับ
บางแวก
จะแวก
บางแวก
บางแวกนะครับไม่ต้องเสียเวลา ตัดทรงทวิกกี้ ถ้าอยากจะตัด advance เลยนะ ยกขึ้นนะครับ ยกขึ้นแล้วก็ ตัด rolling cut เลย ให้มันอะไรให้มันมี จอนด้วย ยกขึ้น แล้วก็ rolling cut บีบยกขึ้นแล้วก็ rolling cut งานก็ตัดไปเลย ยกขึ้น ผมยกขึ้นเก้าสิบองศานะ แล้วก็บิดผมไปข้างหน้าเลย ยกเก้าสิบองศาแล้วตัด ให้มัน เป็นรากไส้หน่อยแล้วก็ยกรากไส้ขึ้น แล้วก็ rolling cut นิดนึง แล้วก็ตัด รากไส้ก็ตัดพอดีเลย พอดีจริงหัวกำลังสวย อันนี้ ด้านข้างนะครับก็ไม่ต้องรอรี รอเวลาอะไรทั้งสิ้น หวีนะครับยกขึ้นนะครับเก้าสิบองศาเลย บิดผมนะครับไปข้างหน้า ตัดเลยครับ จับ rolling cut ขึ้นไปนะครับ ยกขึ้นไปเลยครับ ก็ตัด rolling cut rolling cut ยกขึ้น rolling cut rolling cut ยกเก้าสิบองศานะ ชั้นที่หนึ่งสองสามเก้าสิบเลย เพราะเราจะยกทุยให้ไปถึงบางแวกเลยตัวทุย เอาเท่าที่ได้ได้แค่ไหนก็แค่นั้นเดี๋ยวไปซีเรียส ปวดหัว ซับตะปริงหูลงมา ด้านข้างเนี่ยเราก็กรีดลงมา rolling cut เลย แล้วก็ตัดลงมาเลย rolling cut ลากลงมาเลยตัด ตัดเองก็ได้อย่าให้ลูกค้าหน้าบานไปที่เราเองนะแต่ช่างใหญ่ก็จะตัด ให้มันอะไร ให้มันสั้นขึ้นมาประมาณ กลางใบหูนะปรับทรงนะครับ Rolling cut นะด้านหลังเลย ยกขึ้นสูงๆอ่ะอันที่สามยกขึ้นเลย แล้วก็ rolling cut ชั้นที่สี่ที่ห้ายกขึ้น ยังเป็นเก้าสิบองศาอยู่นะเพราะว่าลูกค้าผม ยาวนะครับ หัวแบน
โมเมน
ก็เลยต้องยกสูงๆ ยกขึ้น ยกขึ้น นี่ลงมาเลย ชั้นที่ห้าที่หกนี่ ดึงมาประกบ กับชั้นที่สี่นะครับแล้วก็ rolling cut เลย ยกขึ้น ยกเคสเลย ยกขึ้นตัดเลย ไล่ไปเรื่อย ไล่ไปเรื่อย มาดูข้างหน้า ข้างหน้าเรานะครับเลือกที่จะตัดให้ลูกค้าประมาณปลายจมูกก็พอสไลด์ลงไปหลังนิ้วมือลงไปเลย ก็ถือว่าสั้นอยู่แล้วเนี่ย สีเสยขึ้นมานะครับแล้วก็ rolling cut เลย ตัวนี้ มันยาวก็ rolling cut ออกไป นี่เราก็มาอะไร ยกขึ้นนะครับแล้วก็ตัดปลายผมออก ยกเชื่อมเลย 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 ยกเชื่อม ด้านข้างก็กรีดกรีด ขีด สไลด์ออก ถ้าทำไม่ได้เหมือนช่างใหญ่ก็ฟันปลารัวเลย ตรงไหนมันยาวก็เก็บออกนะ เก็บออก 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 สไลด์ออก ตัวคัดเบาๆ ตัวคัดตัวคัด ยกขึ้น ไล่ขึ้นไปเนี่ยมันหนา มันหนาก็ยกขึ้นไล่ขึ้นมาเลย ยกขึ้นเลย ก็ขีดนะ ไม่เห็นความทุยไหมเนี่ยคือบางแวกแล้ว
อืม
ตรงไหนนะสไลด์ออก
มาครั้งที่สี่แล้วเนี่ย
อะไรครับ
มาซอยครั้งที่สี่แล้ว
ยังไม่ถึงห้าเลยครับ
ยังงวดหน้าจะถึงห้า
ยัง อืมยังไม่ถึงห้าเลยเอาดูข้างหลังครับดูตรงข้างหลังดู
เนาะโอ้เนาะ
เห็นความยาวไหม
ค่ะ
ความทุยอยู่กลางไปหมดเลย นี่คือเป่าแห้งอยู่บ้านนะ มันจะยาวมันจะทำกันรับไปได้ไง
ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็มาดูว่า เราจะเอาผมตรงไหนออกอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นความยาวด้านข้างด้านหลัง นะครับ ร้านกำเนิดซาลอนก็ ตั้งอยู่ปากซอยครับพหลโยธินห้าสิบสองนะ ตรงข้ามตลาดสดยิ่งเจริญ ตอนนี้ตลาดสดยิ่งเจริญก็พัฒนาแล้วปรับปรุงใหม่แล้วนะครับเป็น ยิ่งเจริญสแควร์นะครับเป็นศูนย์อาหารเป็นร้านค้าชั้นนำนะครับมาอยู่ ในที่เดียวกันเลยนะครับ ตลาดของคนไทยนะครับ ถ้านั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส มาหาช่างใหญ่ก็ มาลงที่สถานีสะพานใหม่เนี่ย บี ที เอส สายสีเขียวนะครับ ออกประตูสี่นะถ้าออกประตูสามจะจะไปออกตรงตลาดยิ่งเจริญนะครับ จะเป็นตลาดสดนะ ออกประตูประตูสี่เจอช่างใหญ่แน่นอนนะ ขอให้สำรองจองคิวเข้ามานะอย่าจู่โจมนะ บางวันบางร้านบางวันช่างใหญ่ก็ไม่อยู่ร้านนะครับบางร้านช่างใหญ่ก็ไม่อยู่ งงงงอะสิ บางร้านบางวันบางร้านก็ไม่อยู่ ตรงไหนตรงนี้มันดูหนาๆก็สไลด์นิดเดียว นะ ตรงนี้นะครับยิ่งใดนะครับก็ยิ่งทุยนะ นี่ยังใหญ่ได้แบบธรรมชาติ ไม่ได้เป็นไดยกคนอะไรมากมายเน้นให้มันดูแลง่าย ทีเด็ดอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงไหนปลายบันไดก็ ยิบพอยออกไป นะ แค่นี้ก็สวยแล้ว ช่องทางนะครับจองคิวล่วงหน้าก็ไป ลองไปที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า เก้านะและ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ ครับ ไลน์แอดนะครับ at sign นำหน้านะ K A S E M อ่านว่า C M นะครับ จะจองออนไลน์ก็ได้หรือจะโทรศัพท์มาจองเช็คคิวด้วยตัวเองก็ได้นะแต่ถ้าอยากแนะนำให้โทรจองเช็คคิวอ่ะจะได้เลือกวันเลือกเวลาถูกนะ ถ้าอยากก็ใช้แว็กคอมเมดครับของญี่ปุ่นนะ จัดทรงแบบง่ายๆเซอร์ๆ กำๆให้มันยุ่งๆยุ่งๆหน่อย ให้มันเข้ารูปเข้าทรงนะค่อยๆตรงไหนนะเราก็ตัดออกนิดนึงก็ได้ นิดเดียว วันนี้ก็ขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับทุกท่านสวัสดีครับบ๊ายบาย